สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดี้จะมาพูดถึงศิลปะบน ใบ มะพร้าวนะคะ ในระหว่างที่เราได้ทำการกรีดยอดหรือขึ้นเขียงของบอนไซมะพร้าวแล้ว ในระหว่างที่เรารอเนาะ เราก็จะสามารถ วาดลวดลายของใบ อันนี้ขึ้นอยู่กับความ ความชอบส่วนบุคคลนะคะ อย่างของดี้เนี่ย ดี้ระหว่างรอเนาะ ก็ ก็เห็นว่าแบบ เออเว้ย เรามาเพิ่มลูกเล่นให้กับบอนไซของเราดีกว่าเนาะ ก็จะทำการตัดนะคะ อันนี้คือดี้ได้ ได้ เอ่อ ทำการ ตัดตัวก้านใบ ไป เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วแล้วเนาะ วันนี้ก็เลย เอ่อ มีเวลามา นั่งพินิจพิเคราะห์ แล้วก็เลยอยากจะเหมือนเสริมสวยให้เขานิดนึงเนาะ ก็ตัวนี้เป็นสองยอดนะคะ ต้นนี้ปลูกจาก มะพร้าวที่เขาค่อนข้างที่จะโตแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเลี้ยงมาเรื่อยๆ ต้นนี้ก็ ระยะเวลาก็น่าจะปีกว่า อืม เห็นหลายๆคน มาคอมเมนต์ว่า กรีดปุ๊บแล้วมันไม่รอดเลยค่ะ พอ พอขึ้นเขียงไปปุ๊บ ยอดหักบ้างอะไรบ้างนะคะ ดีแนะนำว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะ ต้องใจเย็นๆ คือพอเราปอก ลูกมะพร้าวแล้วอะค่ะ เราต้องให้รากเขาเดินได้ดีก่อน เพราะอะไร เพราะ พอเขาปอก พอเราปอกปุ๊บอะค่ะ ก็เหมือนเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้า ถูกไหม เราก็ต้องรอแบบให้แบบ ให้เขา เคยชิน กับสภาพแวดล้อมใหม่ๆก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนแบบพอปลูกปุ๊บ พอปลูกพอพออ่ะพอปอกใช่ไหมคะพอปอกเสร็จปุ๊บขัดกะลาปุ๊บเอาลงดินปั๊บ กรีดเลยอย่างเงี้ยคือเฮ้ย เขาอาจจะช็อต ช็อกได้นะ ช็อกในที่นี้ก็คือ ไม่เจริญเติบโตนั่นเองนะอันนี้ดีอาจจะใช้คำแบบไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึงอ่ะอันนี้นะคะดี ก็นั่นแหละค่ะต้องใจเย็นๆนะคะ อันนี้ดีมาเล็ม ใจเย็นๆรอให้รากเขาเดินได้ดีก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาทำในลำดับต่อไปนะคะ คือถ้าจะแบบปอกเสร็จปุ๊บขัดกะลาเสร็จแล้ว แล้วมากรีดเลยอย่างเงี้ย โอกาสที่มันจะรอดก็มีโอกาสที่เขาจะไม่รอดก็มี ฉะนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆไปทีละสเต็ป อย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆกันนิดนึง อ่า เห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยว นี่แล้วดีก็จะใช้กรรไกรอะค่ะ เล็มตรงนี้ ถามว่า ในระหว่างที่รอยอดทำไมดี้ถึง ดี้ถึง มาตกแต่งในส่วนของก้านใบ เพราะว่าอย่างน้อยอะ น้ำ อาหารของดินนะคะ เขาก็จะได้ไป ช่วยเร่งผลิตในส่วนของยอดที่จะขึ้นใหม่ใช่ไหม อย่างสมมติถ้า ถ้าถ้าใบ ใบเอ่อ ถ้าก้านใบในส่วนของต้นอื่นอะ อ่ะเดี๋ยวนี้จะให้ให้ดู ต้นนี้ เนี่ย มันก็จะสูงไงถูกไหมมันก็จะสูงของมันไปเรื่อยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันก็จะสูงของมันไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ย ก็เลย เออ ในเมื่อเรารอ รอยอดเนาะ เราก็ มาตกแต่งเพื่อที่พอใบตรงเนี้ย เล็กลงสารอาหารมันก็จะ เลี้ยง น้อยถูกไหมเพราะว่าเราได้ทำการตัดออกไป ฉะนั้นสารอาหารก็จะไปเร่งในส่วนของยอดที่กำลังจะขึ้นใหม่ อืม นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะ ที่ ทำในระหว่างการรอยอดนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ โดยส่วนตัวดีคิดว่ามันมีประโยชน์นะ ก็อย่างที่บอกไปว่า จะได้เอาอาหารไปเลี้ยงในส่วนของยอดที่จะขึ้นใหม่ แทนที่จะมาเลี้ยงใบ ซึ่งเดี๋ยวพอยอดเขาขึ้นมายังไง ก้านใบในส่วนที่มันเอ่อ มีอยู่แล้วอ่ะ เราก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดี ถูกไหม อืม นี่ นะคะ แล้วแต่นะ คนเราชอบไม่เหมือนกัน อันนี้ ดีว่ามันน่ารักดี นะคะ ในส่วนก้านใบนี้ก็ก็รอก่อนนะคะ อย่า อย่าเพิ่งไปทำอะไรเขา ดีก็จะเล็ม อุ๊ย ยุง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่ยุง โชว์ยุง ชุมมาก เดี๋ยวนะ แบบนี้ก็สวยนะเนาะ อืม แบบนี้สวยแหละ ใบนี้ดีเปลี่ยนใจ ไม่ตัดดีกว่า เห็นไหมคะ นะคะ อืม ก็จะใช้กรรไกรคมๆหน่อยนะคะ ตัดตรงนี้ เทคนิคการปลูกถามว่า ทำไมถึงเขียวชอุ่มอย่างนี้ ดี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ดี้เน้นรดน้ำให้ให้ถึงอะค่ะ รดน้ำให้ให้เพียงพอ แล้วก็อยู่ตรงบริเวณที่ เอ่อ โดนแดดบัก โดนแดดลำไรนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แดดจัดนะ เดี๋ยวขอ ขอแต่งตรงนี้นิดนึง ตัดในส่วนพื้นที่ที่ นะคะ โอ้ยยุงกัดอีกแล้ว ฝนตกนะคะเนี่ย เบาๆเนาะ พอดีเพิ่งเปลี่ยนคัตเตอร์ด้วย คัตเตอร์จะค่อนข้างคม มอง ไม่ค่อยเห็นนะ นี่คือดี้ตื่น มา เวลาประมาณตีสาม ขณะนี้ที่อัดคลิปอยู่คือตีสามนะคะ คือกลับมาถึงบ้าน แล้วก็สลบค่ะ เพิ่งตื่น เดี๋ยวนะ ค่อยๆกรีด ค่อยๆขยายพื้นที่ให้เขานะคะ ค่อยๆเนาะเนี่ยนะ ต้องกรีดอันนี้ออกก่อน อืม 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 ให้มันมีอะไรพยุงลำต้นเขานิดนึงเนาะ หนึ่งเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะ แค่นี้พอก่อน ค่อยๆค่อยๆกรีดกันไป นี่ นะ นี่เลย ศิลปะบนใบ บอนไซมะพร้าว ก้านใบบอนไซมะพร้าว อ่ะ อืม โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกด ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ดีหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย